พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มีคอมเมนต์เม้นเข้ามานะครับ จากกรณีที่ผมลงคลิปไปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่ากระบอกสูบเสื้อสูบใหม่ตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่ลูกสูบแหวนเข้าไปมันจะมีแสงลอดด้านข้างซ้ายขวาเป็นปกติธรรมดาลูกสูบมันจะโยกซ้ายโยกขวาได้ เป็นปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเสื้อใหม่เสื้อแท้เสื้อเทียมเสื้อติดรถนะครับ หรือว่าเสื้อสูบที่ไปทำการคว้านมานะครับอ่ามันจะโยกซ้ายขวาได้ เพราะว่านะครับด้านข้างของลูกสูบนะด้านข้างของลูกสูบมันไม่มีชายกระโปรงเห็นไหมอ่ามันก็เลยไม่มีตัวบังคับนะครับ มันก็เลยโยกซ้ายขวาได้ และนะครับลูกสูบเนี่ยหัวนะหัวเนี่ยบริเวณนี้หัวนะครับจะเล็กกว่ากระโปรงนะประมาณหนึ่งมิลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นนะครับอ่าใครก็ตามที่บอกมาว่าลูกอ่ากระบอกสูบมีแสงลอดลูกสูบมีแสงลอดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเสื้อสูบใช้ไม่ได้ อันนี้คือคุณไม่รู้คุณอย่าไปพูดอย่างนี้ มันจะอายเด็กปวส ปวชมันนะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณเป็นช่างนะ ถ้าคุณไม่ใช่ช่างนะครับ คุณไม่รู้คุณเก็บเอาข้อมูลแล้วก็ดูคลิปให้จบดูคลิปแล้วทำความเข้าใจด้วย ผมก็บอกอยู่ว่าเสื้อสูบมันเป็นปกติแบบนี้นะครับ ที่แสงมันลอดขึ้นมา เพราะว่ามันไม่มีชายกระโปรงไปปิดแสงนะครับ และลูกสูบมันโยกซ้ายขวาได้ เพราะว่าด้านข้างมันไม่มีชายกระโปรงของลูกสูบมาบังคับนะครับ มันจึงทำให้ลูกสูบนะครับ มันโยกซ้ายขวาได้อ่ะอันนี้ผมจะใส่ลูกสูบเข้าไปภายในกระบอกสูบให้ดูให้เราสังเกตได้ว่า รอบๆลูกสูบนะหัวลูกสูบจะไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบเลยนะเพราะว่าหัวลูกสูบจะเล็กกว่าชายกระโปรงนะและทีนี้มันก็จะขยับซ้ายขวาได้แบบนี้นะเห็นไหมอ่านะครับ อันนี้ถือว่าฟิตนะ อันนี้ถือว่าฟิตนะอ่าทีนี้นะครับบางคนก็บอกมาว่าเสื้อสูบมันเสียคำว่าเสื้อสูบเสียนะครับ ผมก็จะนะย้ายตำแหน่งลูกสูบนะอ่าหมุนมาด้านข้างแบบนี้นะอ่านะครับเดี๋ยวผมก็จะโยกให้ดูเหมือนเดิมนะครับนะซ้ายขวามันโยกได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะซ้ายขวาโยกได้เหมือนเดิม แต่บนล่างมันโยกไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นปกติธรรมดานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ดังนั้นนะครับ ดูคลิปดูแล้วทำความเข้าใจด้วย ดูคลิปดูแล้ว ดูให้จบอย่ากรอข้ามอย่ารีข้ามนะครับ ยิ่งเป็นนะครับเสื้อสูบอ่าอย่างเช่นอ่าลูกสูบของ ซี บี เนี่ยนะเห็นไหมด้านข้างไม่มีอะไรมาบังคับเลย ดังนั้นด้านข้างซ้ายขวามันจะขยับได้ แต่บนล่างมันขยับไม่ได้ เพราะว่ามันมีชายกระโปรงมาบังคับ เราจะสังเกตได้จากสีอ่าเราสังเกตได้จากสีเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยจุดที่มันใหญ่จุดที่มันโตเห็นไหมมันจะมีรอยเบียดกันกับกระบอกสูบส่วนด้านบนเห็นไหมสีมันก็ยังคงเหมือนเดิมนะเพราะว่าหัวลูกสูบมันเล็กกว่าชายกระโปรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะเสือสูบมันกลมปกติแต่ว่าลูกสูบไม่กลมลูกสูบมันเป็นลักษณะทรงฐานเจดีย์หรือว่าทรงกลวยนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โดยปกติมาตรฐาน มาตรฐานนะถ้าเอามาตรฐานจากโรงงานก็คือชายกระโปรงนะครับชายกระโปรงอ่าชายกระโปรงของลูกสูบเนี่ย จะมีช่องว่างระหว่างกระบอกสูบกับชายกระโปรง สองไมครอน สองไมครอนแล้วมันหนาเท่าไหร่อ่ากระดาษอ่าพลาสติกเคลือบบัตรเติมเงินอ่าพลาสติกเคลือบบัตรนั่นแหละนะครับอ่าพลาสติกเคลือบบัตรนั่นแหละนะครับสองไมครอนนะครับก็คือเอาลูกสูบหย่อนลงไปแล้วก็สอดพลาสติกเข้ามาได้เลยนั่นเขาเรียกว่าสองไมครอนนะครับลูกสูบกับกระบอกสูบไม่ได้สนิทติดกันนะครับอันนี้ให้รู้ให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ